สวัสดีครับ ผมเชนชาวไทยเชื้อสายจีนเจ้าของแฟรนไชส์ TSUNAMi TANG TANG หม่าล่าทั่งชั่งขีดขายครับหม่าล่าทั่งเป็นอาหารจีนสไตล์เสฉวนฉงชิ่งที่มีชื่อเสียงโด่งดังอยู่ในประเทศจีนนะครับและมีจุดเด่นคือการปรุงอาหารที่เผ็ดร้อนชานะครับแล้วก็ต่อมาก็คือความแตกต่างของสุกี้และหม่าล่าทั่งสุกี้คือต้มหม่าล่าทั่งก็คือมีต้มแล้วก็ผัดยำนะครับเริ่มต้นราคาเพียง ยี่สิบเก้า บาทเท่านั้นและยังมีน้ำซุปให้เลือกหลากหลายนะครับมีซุปหม่าล่าต้นตำรับซุปหม่าล่ามันพืชซุปกระดูกหมูซุปกระดูกนมแล้วก็ซุปมะเขือเทศซุปต้มยำซุปน้ำดำเพียงแค่คีบชั่งเลือกปรุงก็อร่อยเหมือนร้านใหญ่ๆได้เลยนะครับข้อดีในการเลือก TSUNAMi TANG TANG นะครับหนึ่งก็คือมีงบต้นทุนอ่ะไม่สูงมากเพียง สามหมื่นเก้าพันแปดร้อย บาทก็เลือกเป็นเจ้าของ TSUNAMi TANG TANG ได้นะครับมีฐานลูกค้าอยู่แล้วที่ชื่นชอบในสไตล์รสชาติของเสฉวนนะครับและกำลังได้รับความนิยมจากคนรุ่นใหม่นะครับไม่ว่าจะเป็นมหาลัยว่าในกลุ่มคอนโดต่างๆครับที่ได้รับการนิยมจากคนรุ่นใหม่นะครับที่ไม่อยากนั่งทานในร้านซึ่งสามารถคีบชั่งเลือกปรุงก็สามารถกลับไปทานที่บ้านได้นะสำหรับท่านที่สนใจธุรกิจแฟรนไชส์หม่าล่าทั่งชั่งขีดขายก็ติดต่อได้ทุกช่องทางนะครับ如果想到正宗的麻辣烫，是每一个锅底都是最正宗、最到位的一个麻辣烫烫哦。想到我们泰国的这个 TSUNAMi TANG TANG，นึกถึงหม่าล่านึกถึง TSUNAMi TANG TANG อร่อยทุกชามนะครับ
มาลองชิมครั้งแรกนะคะ ก็คือร้านดูน่าทานแล้วก็ดูสะอาดวัตถุดิบหลากหลาย แล้วก็มีน้ำซุปที่อยากกินพอดี วันนี้เลือกเป็นหม่าล่าค่ะ วันนี้ลองเปิดใจกับร้านนี้ดู
ปกติก็เป็นคนชอบกิน เนื้อมีถังๆราคาไม่แพงค่ะสะอาดด้วย รสชาติอร่อยค่ะ แล้วก็เผ็ดถึงใจเลย
เข้มข้นดีค่ะ แล้วก็เผ็ดพอดี ยังไงก็อย่าลืมมากิน TSUNAMi TANG TANG หม่าล่านะคะ อยู่ที่ตลาดเซฟวันโกค่ะ
ปกติเป็นคนชอบกินหม่าล่านะคะ ก็คือพอเอ่อวันนี้ได้ได้มาเดินที่ตลาดเซฟวันโกนะคะ แล้วก็เห็นร้านจัดเรียงของได้น่ากิน แล้วก็ดูสะอาดก็เลยได้ลองซื้อค่ะ